สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นคิวของราศีกุมภ์นะคะ เป็นดวงการงานที่ยุจะมาเล่าบอกต่อกันนะคะ ดวงการงานชาวราศีกุมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงการงานชาวราศีกุมภ์นั้น ปีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ การงานค่ะชาวราศีกุมภ์นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ใครที่คิดว่าอยากจะเปลี่ยนงานเนาะ แล้วก็เริ่มต้นเดินสายงานใหม่ๆนะคะ ในปีนี้นะคะ ควรจะรีบทำตั้งแต่ปีนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มได้ท้าทายกับงานสายใหม่ๆนะคะ ที่คุณอยากจะลองทำดูนะคะ ซึ่งอาจจะนำพาไปในทางที่ดีนะคะ เป็นไปได้ด้วยนะ โดยเฉพาะใครที่เป็นนักขายหรือเอ่อทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่งนะคะ ก็แลดูมีความโดดเด่นทีเดียวนะคะ ส่วนด้านคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ชาวราศีกุมนั้น มีโอกาสที่จะได้รับข้อเสนอทั้งการว่าจ้างหรืออาจจะได้ร่วมลงทุนกับนักธุรกิจหน้าใหม่ๆนะคะ ที่อาจจะมาจากคนต่างพื้นที่นะคะ หรือคนต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นดวงการงานชาวราศีกุมนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ตลอดปีเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวราศีกุมเนาะ อะไรที่มันไม่ดีเราก็ทิ้งไป อะไรที่ไม่น่าจดจำเราก็พยายามลืมนะคะ ถึงลืมไม่ได้ก็ต้องพยายามที่จะไม่คิดถึงมัน ให้ เอ่อ ให้มันรบกวนจิตใจเนาะ จะอย่า อย่าคิดลบนะคะ แล้วก็ทุกๆราศีเลยค่ะ ที่ยุจะฝากไว้นะคะ ขอให้ทุกคนทุกราศีสู้ๆกับอุปสรรคต่างๆที่วิ่งเข้ามาหาเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ